สวัสดีค่ะ สรุปข่าวซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ โซชาคิดหนักแมนยูได้โอกาสคว้าดาวยิงลีกดัง สื่อดังของอังกฤษตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญากับอังเดรซิลวากองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสโมสรแกร่งแห่งบุนเดสลีกาเยอรมนีในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอนาคตของเอดิสันคาวานี่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย และรายงานเพิ่มเติมล่าสุดจากสื่อดังของแดนผู้ดีระบุว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นต์คนดัง จะเสนอโอกาสให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าอังเดรซิลวามาร่วมทีม ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับโอเล่กุนาโซชาว่าจะจัดการกับอนาคตของคาวานี่อย่างไร จะปล่อยออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือจะเก็บไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้า เพราะคาวานี่ก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจไม่น้อย ซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ สำหรับอังเดรซิลวาวัย ยี่สิบห้า ปีก็มีผลงานทำประตูที่ยอดเยี่ยมกระหน่ำไปแล้ว สิบแปด ประตู จากการลงเล่น ยี่สิบ นัดในบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาลนี้ ไรโอล่าอ้างมีเพียง สิบ ทีมที่มีทุนพอเซ็นฮาแลนด์ มิโนไรโอล่าเอเย่นต์ของเออร์ลิงฮาแลนด์เปิดเผยกับ บี บี Sport เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยระบุว่ามีเพียง สิบ สโมสรเท่านั้นที่มีศักยภาพทางการเงิน พอจะเซ็นสัญญากับดาวยิงชาวนอร์วีเจียน โดยมี สี่ ทีมที่อยู่ในอังกฤษ และแน่นอนว่ามีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย สเปอร์และบูรุเซียดอร์ทมุนด์เป็นตัวเต็งที่จะได้ดีนเฮนเดอร์สันนายทวารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ สกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษระบุว่าสเปอร์ทีมร่วมลีกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังของบุนเดสลีกากลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ดีนเฮนเดอร์สันไปร่วมทีม โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือสเปอร์ชื่นชอบฝีมือของเฮนเดอร์สันมานาน และมองว่าสามารถเป็นตัวแทนของอูโกโยริสจอมเก่าของทีมที่จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในซัมเมอร์นี้ และอาจถึงเวลาย้ายกลับฝรั่งเศสอีกรอบ โรมาโน่ย้ำไม่มีความสนใจจากผีในตัวรามอส ฟาบริซิโอ โรมาโน่ กูรูด้านซื้อขายนักฟุตบอลยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตัวรามอสที่มีแนวโน้มหมดสัญญากับต้นสังกัดเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ เหมือนกับที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โรมาโน่ยืนยันไม่มีการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหาตัวแทนของรามอสแม้สามารถเจรจาล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา ขณะที่ผีแดงก็ยังคงต้องการเซ็นเตอร์แบ็กหน้าใหม่เสริมทัพและมีข่าวกับนักเตะมากหน้าหลายตา ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของรามอสที่กำลังจะอายุครบ สามสิบห้า ปีในเดือนหน้า เพราะด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไปขณะนี้แล้วคงจะเป็นเรื่องยากที่เรอัลมาดริดจะมอบสัญญาระยะเวลา สอง ปีให้เป็นกรณีพิเศษ ฮาเมส โรดริเกซ ดาวเตะเอเวอร์ตัน ยืนยันมีความสุขกับชีวิตค้าแข้งในอังกฤษ ไม่ได้มีอาการเริ่มคิดถึงบ้านจนอาจต้องย้ายออกจากทีมเร็วๆนี้ ในช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวไม่ชอบความเป็นอยู่ในอังกฤษมากนัก โดยเฉพาะเรื่องสภาพอากาศในอังกฤษ และอาจทำให้ตัดสินใจย้ายออกจากทีม อย่างไรก็ตามฮาเมสออกมาปัดข่าวลือทั้งหมดว่าผมมีความสุข เราทุกคนรู้ว่านี่คือช่วงชีวิตใหม่ ผมกำลังอายุ สามสิบ แล้ว ผมสบายดี ผมมีความสุขกับสิ่งใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต อเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเรอัลโซเซดัดตกเป็นเป้าสนใจของบาร์เซโลนาที่อาจหันมาล่าตัวเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวลือว่าพวกเขากำลังสนใจอเล็กซานเดอร์ อีซัก วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเรอัลโซเซดัดเนื่องจากเป็นตัวเลือกที่มีราคาถูกกว่าทั้งคิลิยัน เอ็มบัปเป้ หรือเออร์ลิง ฮาแลนด์ สองกองหน้าเนื้อหอมของปารีสแซงต์แชร์กแมงและดอร์ทมุนด์ ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อีซักย้ายจากดอร์ทมุนด์มาค้าแข้งกับเรอัลโซเซดัดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า โดยเซ็นจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มีค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งเรอัลโซเซดัดกำลังดำเนินการขยายสัญญากับนักเตะ และเพิ่มมูลค่าฉีกสัญญามากขึ้นด้วย สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมปัดฝุ่นแผนงานขอซื้อเอ็กตอร์เบเยริน แบ็คขวาอาร์เซนอลมาเสริมแกร่งช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด แม้เมื่อ สอง ปีก่อนโดนปฏิเสธข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์ไปแล้วก็ตาม รายงานจาก ซี บี เอส Sport ว่า เป เอส เช กำลังรื้อแผนงานเก่านั่นคือเอาเบเยรินมาเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ได้ แม้ซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า เคยถูกขวางทางไปแล้วเนื่องจากตัวเลขที่ปืนใหญ่ต้องการคือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามวัยที่มากขึ้นทำให้เอ็กตอร์เบเยรินอยากล่าความสำเร็จอย่างเป็นจริงเป็นจัง และโลดแล่นรายการแชมเปี้ยนลีกซึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงตอบโจทย์สองสิ่งนั้นมากกว่า เพราะเมื่อมองสถานการณ์อาร์เซนอลตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนลีกถึง สิบเอ็ด แต้ม กับคิวแข่งที่เหลือ สิบสาม เกมดูเป็นโจทย์หิน ทางเดียวที่จะได้โอกาสแตะแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มคือเอาแชมป์ยูโรปาลีก แต่ก็ไม่ง่ายเพราะปัจจุบันเล่น สามสิบสอง ทีม เลกแรกเสมอเบนฟิก้ามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ความสนใจในตัวเบเยรินนอกจาก เป เอส เช แล้วยังมี สอง ค่ายใหญ่ เซเรียอาอิตาลีและบาร์เซโลนาอดีตทีมซึ่งปลุกปั้นในวัยเด็กด้วย สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นที่วิจารณ์ในวงการว่ามียุทธศาสตร์ซื้อขายมั่วซั่ว เพราะล่าสุดกรณีของแบ็คขวาแมตต์ โดเฮอร์ตี้อยู่กับทีมไม่ถึงปีกำลังจะโดนเขี่ยทิ้ง หากว่าซีซั่นหน้าตำแหน่งเฮดโค้ชคงเป็นโชเซ่ มูรินโญ่ โดเฮอร์ตี้ถูกซื้อจากวูฟแฮมตันเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ราคา สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ว่าเล่นๆไปกลับสูญเสียความมั่นใจจนหลุดสำรอง เมื่อบวกกับขาดการสนับสนุนที่ดีจากมูรินโญ่ที่กังขาคุณภาพดาวเตะรายนี้ที่ยากจะรุ่งกับท็อตแนมจึงไม่ขัดขวางหากผู้บริหารจะถ่ายออก ผู้เล่นวัย ยี่สิบเก้า ปีสร้างชื่อฐานะวิงแบ็กขวากับวูฟ เด่นรุกรับแข็งแกร่งและลูกกลางอากาศ แต่พอเปลี่ยนเป็นระบบแบ็กโฟร์ดันเล่นไม่ออก ได้สตาร์ทเกมลีกแค่ เก้า นัด แถมถูกไล่ออกอีกหนึ่งหน เกมพบลีดเมื่อมกราคมอีกด้วย ท็อตแนมฮอตสเปอร์ให้ความสนใจและพร้อมแย่งตัวสเวนบอตมัน กองหลังดาวรุ่งชาวดัตช์ของลีลจ่าฝูงลีกเอิงที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลและอินเตอร์ก่อนหน้านี้ ฟรองก์ฟุตบอลสื่ออังกฤษรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ประทับใจผลงานของบอตมันในฤดูกาลนี้มากทีเดียว และสนใจแย่งตัวเซนเตอร์แบ็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีมาเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า รายงานข่าวระบุว่าสเปอร์ยังไม่มีการติดต่อหรือทาบทามใดๆทั้งต่อลีลหรือตัวแทนของนักเตะ แต่สเปอร์ก็ทราบดีว่าค่าตัวของบอตมันที่ถูกคาดการเอาไว้อยู่ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ และจะต้องแย่งตัวกับลิเวอร์พูลที่มีข่าวกับเซนเตอร์แบ็กรายนี้อยู่ก่อน เช่นเดียวกับอินเตอร์มิลานด้วย โทนี่ เฟรซ่า หนึ่งในผู้สมัครเลือกตั้งประธานสโมสรบาร์เซโลนาที่กำลังจะมีขึ้นเดือนหน้า ออกมาชูนโยบายขายฝันหากได้รับโหวตนั่งบิ๊กคัมนู จะวิ่งเต้นดึงเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ หรือคิลิยัน เอ็มบัปเป้มาร่วมงาน แต่คงลืมไปว่ายังติดหนี้เกินพันล้านยูโร ผลประกอบการในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาของบาร์ซ่า พบว่ามีหนี้สินมหาศาลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านยูโร แบ่งออกเป็นหนี้ระยะสั้นจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านยูโร เพิ่มขึ้นอีกจากเดิม สองร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโร ส่วนหนี้ระยะยาวอยู่ที่จำนวน สี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านยูโร ส่งผลให้สโมสรต้องรัดเข็มขัดรวมถึงปลดภาระในหลายด้าน ซึ่งก็มีการวิจารณ์ด้านลบกันเยอะพอสมควรเนื่องจากการคว้าฮาแลนด์หรือเอ็มบัปเป้จำเป็นต้องใช้เงินเป็นค่าตัวบวกค่าจ้าง โบนัสอีกหลายร้อยล้านยูโร มันจึงดูไม่สมเหตุสมผลกับนโยบายของผู้สมัครท่านนี้สักเท่าไหร่นัก สโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังเผชิญวิกฤตเซนเตอร์แบ็กไว้ใจใครไม่ได้ วาดแผนงานสำหรับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วว่ายังไงก็ต้องซื้อตำแหน่งนี้เพิ่ม ชี้เป้าไปอย่างนิโคลา มิเลนโควิช จอมแกร่งฟิออเรนติน่า แม้ต้องแย่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ตาม รายงานจากสกายสปอร์ตว่าเซนเตอร์แบ็กรายนี้จะเนื้อหอมมากแน่ในตลาดซัมเมอร์นี้ ด้วยสัญญาที่เหลือไม่ถึง สิบแปด เดือนแล้ว คงไร้การต่อเพิ่มบีบให้ต้นสังกัดจำเป็นต้องขายทิ้งก่อนจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีดีกรีทีมชาติเซอร์เบีย ยี่สิบหก นัดสัมผัสประสบการณ์เซเรียอามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เท่ากับโลดแล่นเวทีใหญ่กว่า สี่ ซีซั่น ดังนั้นพร้อมใช้ ราคาประเมินตลาดที่ สามสิบสาม ล้านยูโร ถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องจากการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market ตั้งแต่สิงหาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แม้ข้อผูกมัดกับฟิออเรนติน่าจะลดลง แต่เพราะความต้องการตลาดเพิ่มราคาจึงถีบขึ้นนั่นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูชื่อดังที่มีความเชื่อถือสูงยืนยันว่า เอเวอร์ตันให้ความสนใจในตัวแม็กอารอน แบ็คขวาอนาคตไกลของนอริชซิตี้ โรมาโน่เปิดเผยว่าคาร์โล อันเชลอตติกำลังมองหาแบ็คขวาตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพ เพราะเซมุตโคแมนโรยราลงเรื่อยๆ และต้องจับเมสันโฮเกตหรือเบน กอดฟรีย์มาประจำการแทน แต่ทอฟฟี่สีน้ำเงินไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการ เพราะโรมาโน่ยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกที่ติดตามมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ยื่นข้อเสนอให้นอริชซิตี้พิจารณาแล้ว ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามดูฟอร์มนักเตะอย่างใกล้ชิดเช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ